ก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับเสือ SP รีรันนะเซิร์ฟเวอร์จีนจัดมาให้แล้วพร้อมของรางวัลมากมาย เดี๋ยววันนี้พาไปรีวิวกัน
หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจันแจก WineNight Gamer ด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับหลายๆคนเนี่ยถามคำถามว่าเซิร์ฟเวอร์จีน037สมัครยังไง ปัจจุบันเนี่ยเราต้องมีเบอร์โทรศัพท์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับเบอร์โทรศัพท์ของจีนอะในการสมัครเพราะว่าเขาเคร่งผู้เล่นมากขึ้นนะครับใช้รหัสบัตรประชาชนไม่สามารถสมัครได้แล้วนะครับคือต้องใช้คู่กันอะทั้งบัตรและเบอร์นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นส่วนยากนิดนึงสำหรับใครที่มี ID เก่าๆอยู่แล้วก็ เล่นได้สบายหน่อยนะครับปัจจุบันสมัครค่อนข้างยาก โดยณตอนนี้เนี่ยก็จะมีทางด้านของเสือ rerun นะครับที่เข้ามาใหม่ ให้กับเราเนี่ยได้รีวิวกันนะครับโดยเสือ rerun นะครับจะมีของรางวัลหากว่าคนนั้นเนี่ยมีเสืออยู่แล้วนะครับก็จะเป็น4ดาวได้ตั๋ว4ใบนะครับ5ดาวได้6ใบพร้อมกับที่อัพค่าความสัมพันธ์เลเวล50นะครับ แล้วก็จะเป็นตั๋ว8ใบพร้อมกระดูกขาสายปีกที่เป็นทางด้านของค้างคาวนะครับที่เป็น SP ถ้าเป็น3ดาวเนี่ยได้ตั๋วอีก10ใบแล้วก็ตั๋วอีก10เป็น20ใบแล้วก็อีก15ใบนะครับส่วนตัวจานไม่ได้ปั้นเสือเอาไว้สุดขนาดนั้นนะช่วงนี้ก็ปั้นบุกอบีไปด้วยดังนั้นเนี่ยเลยอาจจะไม่ได้สุดมากนักนะครับรางวัลสเต็ปนะครับก็จะมีตัวที่ลุ้น SP เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะเป็นกล่องนะครับ230ใบเนี่ยก็จะได้กระดูกแขนเหมือนเดิมนะส่วน320ใบสำหรับคนที่มีแล้วนะครับสามารถเลือกกระดูกแขนชิ้นใหม่ได้นี่คือกระดูกแขนชิ้นใหม่ครับ นี่เป็นกระดูกแขนชิ้นใหม่ของทางด้านเสือนะครับเรียกได้ว่าเอามาฟิวชั่นกับชิ้นเดิมเหมือนจะเป็นฝั่งเดียวกันด้วยนะฝั่งซ้ายนะครับ อันเดิมก็น่าจะเป็นซ้ายเช่นเดียวกันนะ อันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ so far so good นะครับสำหรับคนที่ปั้นเสือแบบสุดๆแล้วอยากไปให้สุดทาง ก็สามารถไปกันได้นะ สำหรับเสือนะครับก็จะเป็นกระดูกวิญญาณ SP ที่สามารถนำมาฟิวชั่นได้เห็นปะนำมาฟิวชั่นให้กลายเป็นกระดูกแบบพิเศษนะครับ ถ้าเป็นกระดูกแบบพิเศษนั้นเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าความสามารถที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเห็นไหมความสามารถเปลี่ยนไปเลยนะครับแต่ว่ามันอัปเกรดขึ้นนะครับทำให้เขาเรียกว่ามันดีและก็แรงยิ่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองดูความสามารถกันนะครับว่าเอ้ยมันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนสำหรับการหานะครับโดยกระดูกวิญญาณชิ้นนี้นะ หลังจากที่เราเนี่ยบันทึกความเสียหายนะครับจากการโจมตีไปแล้วเนี่ยความเสียหายเพิ่มเติมของการโจมตีทั่วไปเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 80% โดยเพื่อนร่วมทีมแต่ละคนเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้สูงสุด 6 เท่าต่อเป้าหมายเดียวกันนะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นสายไล่ล่าเนี่ยมู่ไปจูชิงจะอยู่หยิบจับกันมาใช้ครับสายที่ออกไปโจมตีเรื่อยๆแต่ถ้าเล่นมู่ไปเนี่ย ทุกคนต้องมีกระดูกวิญญาณแขนด้วยนะครับกระดูกเฉพาะของมู่ไปส่วนจูชิงเป็นกระดูกวิญญาณฟรีทุกคนมีอยู่แล้วไล่ล่ากันมันๆครับ4ดาวนะครับหลังจาก2รอบแรกนะครับโดยเสือของเราเนี่ยจะบันทึกความเสียหายของการโจมตีทั่วไปโดยเสือขาวเนี่ย สามารถเรียกความเสียหายเพิ่มเติมและความเสียหายเพิ่มเติมนั้นจะเท่ากับ 320% และสามารถกระตุ้นได้ 6 ครั้งต่อยูนิตดั้งเดิมนะครับโอ้โห แรงจริงๆครับส่วน 6 ดาวเนี่ยจะถูกกระตุ้นถึง 400% นะครับ หากว่าพันธมิตรทั้งหมดของเราเนี่ยใช้การโจมตีทั่วไปในการต่อสู้ครั้งนี้ แต่ละครั้ง ทุกๆ 2 ครั้งของการโจมตีเนี่ย การโจมตีทั่วไปของเสือเนี่ย จะสามารถกระตุ้นได้ 1 ครั้งนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าช่วยกระตุ้นการโจมตีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งเพื่อนโจมตีนะครับเราก็ยิ่งมีโอกาสออก 2 ครั้งเราออก 1 ครั้งนะครับถูกกระตุ้นได้ 2 ครั้งใน 1 การใน 1 รอบของตัวเราเองเรียกได้ว่าออกไปตีกันแบบแรงๆเลยนะเรียกว่า 400% นี่ อู้ฟู่จริงๆนะครับสมกับเป็นกระดูกลุงชิ้นแรกนะครับเรียกได้ว่า โดดข้ามเลยถังเฉินมีกระดูกวิญญาณ3ชิ้นจะสู้กระดูกที่มันเป็นฟิวชั่นแบบนี้ได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่จะเป็นคำแนะนำเลยก็คือโอ้โหจันไม่อยากให้เซิร์ฟเวอร์ไทยทำแบบนี้เหมือนกันนะครับตั๋วแบบเดิมไอ้ตั๋วแบบธรรมดาแต่ มีเวลาจำกัดเมื่อตู้เสือออกตั๋วนี้ก็จะหายไปดังนั้นเนี่ยจันค่อนข้างที่จะเสียใจครับเพราะตั๋วเนี่ยใช้ได้เพียงเฉพาะตู้ของเขาเท่านั้นเซิร์ฟเวอร์จีนแม่งเอาแล้วนะครับคือ ตั๋วสุ่มลุงที่เป็นสุ่ม rerun SP เนี่ยก็พอทนแล้วนะแต่นี่เป็นตั๋วธรรมดาแต่ทำเป็นตั๋วแบบจำกัดเวลาซะงั้นนะมีรูปนาฬิกา เดี๋ยวคอยดูครับเซิร์ฟไทยเดี๋ยวดึงไปใช้เร็วๆแน่นอนเผลอๆเป็น rerun ถังเฉินใหม่ rerun ป๋อใหม่ก็จะเป็นตั๋วนี้ด้วยซ้ำนะครับ โอ้โหอันนี้ก็จะไม่น่าเป็นข่าวเศร้าสองคนที่จะเก็บตั๋วไปสุ่มตู้อื่นๆโดยแบบเอ้ยตู้ rerun ฉันไม่เปิดแต่ฉันเปิดกล่องเพื่อเอาตั๋วไปสุ่มตู้อื่นทำไม่ได้แล้วนะ อ่ะโดยในกล่องนี้นะครับจะมีถ้าเรามีเสือแล้วเราจะสามารถสุ่มพรเทพสมุทรได้ โดยสุ่มพรเทพสมุทรเนี่ยก็จะมีของรางวัลนะครับเป็นกระดูกวิญญาณ6ดาวเลือกได้นะครับกระดูกวิญญาณ SP นะครับ กระดูกอกนะครับแบบพิเศษนะกระดูกภายนอกนะครับของสายค้อน อันนี้หายากเลยแล้วก็เป็นกระดูกแขนครับโอ้โหงานนี้นี่เปิดเพียงแค่5วันเท่านั้นนะครับเปิดเพียงแค่5วันเท่านั้นด้วยจานมีอยู่26ใบแล้วก็มีอันนี้อีกลองเปิดแบบขำๆดูไหมเปิดแบบขำๆครับ มา ไม่รู้จะขำออกหรือเปล่าด้วยนะครับมา ลองขำๆดูซะหน่อยเพราะว่าจารย์จะเก็บไว้สู้ตุ่มอื่นๆนะครับตู้สุ่มอะไรอะสุ่มตู้อื่นๆนะครับ เนื่องจากมันไม่ได้ มีความจำเป็นมากในการแบบ ทุ่มเทเปิดแบบเอ้ยต้องเปิดตู้ SP ที่มันรีรันกลับมาอะไรเงี้ยนะครับ มันไม่ไหวครับมันไม่ไหว มาลุ้นกันว่ารอบแรกจะหลุดเลทหรือเปล่าเอาแค่รอบแรกได้ก็พอนะ อุ้ยก็ยังไม่ลุ้งครับ อันนี้เนี่ยเขาจะใช้ตั๋วที่มันเป็นตั๋วพิเศษให้หมดก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นตั๋วปกติ มีค่าเท่าเดิมนะถ้าจะสมมติจะเปิดปุ๊บซื้อปุ๊บ มีค่าเท่าเดิมครับไก่แค่ใช้ตั๋วแบบใหม่กับแบบเก่าปนกันเท่านั้นเอง แต่ว่าเปิดถึงรางวัล400 step เนี่ยจันยังไม่ได้บอกใช่ไหมรางวัลนี้ก็เป็นอกทั่วไปครับแล้วจะเป็นอันเนี้ยแล้วก็จะเป็นที่อัพ วงแหวนสีแดงนี่หายากนะ หายากและค่อนข้างที่จะใช้เยอะมากๆต่อชิ้นนะครับ ไอ เศษลูกแก้วผนึกอะใช้เยอะใช้เยอะเลยอะเยอะจัดๆหลุดเลทไหมโอ้โหยังไม่หลุดเลทแต่ยังไม่ออกครับเปิดลุ้นให้แค่ครั้งแรกก็พอนะเพราะว่า เก็บไว้ทำตู้อื่นๆเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเอ้ย ต้องแปลงตั๋วด้วยเหรอโอ้โหไม่ให้ใช้ตั๋วเดิมแต่ให้แปลงนะครับใครจะมาเปิดเนี่ยแปลงตั๋วคำนวณเลทดีๆนะอุ้ยสีทองว่ะ สีทองเป็นอะไรอ่ะโอ้โห อาจารย์เอ้อหลง คนดีคนเดิม มาทำไมนี่ อาจารย์เอ้อหลงเนี่ยมาทำไมนี่ เราลุ้นอีกสักนิดไหม ตัวละครใหม่ใกล้เข้าแล้วอาจารย์สังเกตนะจะไม่ใช่ตัวสุ่มเรื่อยเปื่อย มาลองลุ้นกันถ้าออกเสือก็ดีครับเพราะว่าขาดอยู่ โอ้โห มู่ไปนะครับเหมือนรู้ว่าทีมไล่ล่าจะจำเป็นแต่ จำได้ว่ามู่ไปจันตันไปแล้วอุ้ยยังไม่ตัน โอ้โห นะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับตู้ใหม่มาเป็น short news สั้นๆให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะครับ
หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดี เติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตู้ใหม่เนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่ที่มาเปิดตู้นี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้กล่องนี้ด้วยนะโอกาส 12.5% จานไม่เห็นจะออกเลยอะออกค่อนข้างยากนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะให้มันออกมันก็คงจะไม่น่าทุ่มเทเยอะขนาดนั้นเพราะเรามีเสืออยู่แล้ว ถามว่ากระดูกงาน SP จำเป็นไหมจำเป็นตู้หน้าเป็น SR เนี่ยข้ามได้นะถ้าจะทุ่มตู้นี้จริงๆนะเพราะว่ากระดูกเฉพาะ SP ที่เป็นลุงเนี่ยจำเป็นกว่ามันไม่มีให้ซื้อครับ ดังนั้นเนี่ยอยู่ที่การวางแผนของแต่ละคนเลยหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้ในการวางแผนของทุกคนได้นะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคนและเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ